สวัสดีครับ พวกเราทีม COME จากมหาวิทยาลัยพะเยาครับหาหอ .com เป็นแพลตฟอร์มสำหรับจัดการและจัดหาหอพัก โดยกลุ่มเป้าหมายของเราแบ่งเป็น สอง ส่วนครับ คือส่วนของ User และส่วนของ Customer ครับ User คือนิสิตหรือนักศึกษาตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่เราสนใจครับ Customer คือผู้ประกอบการหอพักในเครือของมหาวิทยาลัยที่เราสนใจครับ จุดเด่นของเราครับ เราจะเน้นสร้างคุณค่าให้กับ User ครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรีวิวจากผู้เช่าจริงครับ เพื่อให้ User นั้นสามารถหาหอพักได้สะดวกสบายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของผู้ประกอบการทางด้านหอพักเรายังมีระบบจัดการหอพัก เพื่อให้ผู้ประกอบการทางด้านหอพักนั้นสามารถจัดการหอพักได้ง่าย และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ ข้อแตกต่างของเราที่ทำให้แพลตฟอร์มของเราแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่น นั่นก็คือแพลตฟอร์มของเรามีทั้งระบบจัดการหอพัก และจัดหาหอพักในตัวครับ นอกจากนี้แพลตฟอร์มของเรายังเป็นเครือข่ายกับมหาวิทยาลัยต่างๆ มากมายครับ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage หาหอ .com ครับ หาง่ายรายละเอียดครบ จัดการจบที่หาหอ ขอบคุณครับ